วันนี้เวลา 9:44 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลีประจำปี 2567 ณ อนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลี ค่ายนวมินทราชินี กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นอกจากนี้ยังมีผู้แทนส่วนราชการ หน่วยงาน ทูตทหารต่างประเทศ ร่วมวางพวงมาลาอาทิ ผู้แทนนายกรัฐมนตรี เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลี ผู้แทนรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม สมาคมชาวเกาหลีในประเทศไทย สมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในประเทศไทย มณฑลทหารบกที่ 14 หน่วยบรรเทาทุกข์สภากาชาดไทย สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา สถานทูตสหราชอาณาจักร สถานทูตออสเตรเลีย สถานทูตฝรั่งเศส สถานทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายป้องกันสาธารณรัฐเกาหลี กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ และกองพลทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ทั้งนี้จากเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้องค์การสหประชาชาติได้ขอร้องขอประเทศสมาชิกให้ร่วมรบเพื่อผลักดันกองกำลังเกาหลีเหนือ ประเทศไทยในฐานะสมาชิกขององค์การสหประชาชาติได้ตอบรับเป็นประเทศแรกในเอเชีย และได้ส่งทหารไปร่วมรบเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2493 จนถึงวันที่ 22 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกสงครามเกาหลีของประเทศไทย สำหรับการรบในสมรภูมิเกาหลี ทหารไทยผู้กล้าหาญทั้งหลายได้เสียชีวิต นับตั้งแต่เริ่มเข้าทำการรบจนถึงวาระสุดท้ายที่มีการสงบสุขทั้งสิ้น 136 นาย จากวีรกรรมอันกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวของทหารไทยได้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก รัฐบาลจึงได้สร้างอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีขึ้น ณ ค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรี เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหารไทยในสงครามเกาหลีมาจนถึงปัจจุบัน